คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า ตาอยู่หมดสิทธิ์ พอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ หรือกพคตร ตีตกคำอุทธรณ์บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบตร ที่เห็นว่าคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สั่งให้ผู้อุทธรณ์ออกจากราชการไว้ก่อน เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย วินิจฉัยยืนตามคำสั่งดังกล่าว ดำเนินการตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กฎหมายและกฎกตรกำหนด และเป็นการใช้ดุลยพินิจที่เหมาะสม เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เหมือนกับเป็นการคลายล็อกปมร้อน ภายในรั้วกรมปทุมวันให้กระจ่าง ให้คลี่คลาย และให้ทุกอย่างได้เดินหน้าต่อไป โดยเฉพาะการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบตรคนใหม่ ต่อจากบิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบตร ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ยังมีข้อถกเถียงกันว่า หากกรณีบิ๊กโจ๊กยังไม่ชัดเจน ยังไม่กระจ่าง หากมีการแต่งตั้งผบตร จะต้องมีการนำชื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เข้าพิจารณาด้วยหรือไม่ เพราะบิ๊กโจ๊กยังคงมีตำแหน่งเป็นรองผบตรอยู่ แต่เมื่อถึงขั้นตอนของกพคตรเสร็จสิ้น ขั้นตอนกระบวนการต่างๆก็ต้องขับเคลื่อน สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ประสานขอผลวินิจฉัย กพคตร จากนั้นก็ขึ้นนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อให้พ้นจากตำแหน่งรองผบตรตามระเบียบตามขั้นตอน เมื่อทุกอย่างเคลียร์แล้ว ก็จะได้ถึงคิวการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ ซึ่งตามไทม์ไลน์คาดว่าภายในเดือนสิงหาคมนี้น่าจะได้เห็นโฉมหน้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบห้า แคนดิเดตผบตรปีนี้หากตัดชื่อบิ๊กโจ๊กออกไปแล้วจะเหลือเพียง สาม ราย นั่นก็คือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบตร ดูแลงานด้านป้องกันปราบปรามและเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบเอ็ด เกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนต่อมาพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติ ดูแลงานจเรตำรวจ เป็นนักเรียนนายร้อยรุ่น สามสิบเก้า เกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาคือพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตร ดูแลงานสืบสวนสอบสวน เป็นนักเรียนนายร้อยรุ่น สี่สิบสอง เกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แม้ตามกฎตามระเบียบ ตำรวจยศพลตำรวจเอก ตำแหน่งรองผบตร และจเรตำรวจแห่งชาติ ทุกคนมีสิทธิ์ขึ้นดำรงตำแหน่งผบตร แต่เมื่อดูจากท่าทีเทียบกันปอนต่อปอน ณ เวลานี้ชื่อของบิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์น่าจะดูโดดเด่น เพราะเคยทดลองงานคุมกรมปทุมวันมาในช่วงที่บิ๊กต่อไปช่วยราชการสำนักนายก รวมทั้งตอนนี้บิ๊กต่ายก็ขยับมาอยู่อาวุโสสูงสุด ตรงตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ต้องการให้แต่งตั้งผบตร คำนึงถึงความอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกัน เก้าอี้ผบตรคนใหม่ โอกาสตาอยู่จะมาเสียบแทนเต็งหนึ่งอย่างพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรมีน้อยมากจริงๆ